คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพามาทำข้าวจี่ญี่ปุ่นนะครับ สูตรคนอีสานนะครับ ของเราเองไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าข้าวจี่หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกระทะสี่หลุมซึ่งซื้อมาจาก TikTok นะครับ แล้วก็จะมีซอสฝาเขียว และก็จะมีไข่ดิบ2ฟอง และจะมีข้าวสวยนะครับ ก็เราจะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนอกจากนี้เรายังมีพระเอกของงานนั่นก็คือสาหร่ายอบกรอบนั่นเองครับ แล้วเราก็จะต้องไปทำการใส่ส่วนผสมลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปทำการผสมไข่ลงในข้าวก่อนนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะใช้อยู่ที่ไข่ไก่2ฟองนะครับ ก็จะทำการคนให้เข้ากันอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็เพื่อให้มันเข้ากับเครื่องปรุง ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันหรือเข้ากันให้มันได้มากที่สุด เพื่อรสชาติจะได้นุ่มอร่อยและก็ ถ้าใครทำให้เด็กๆรับประทานอาจจะใส่ไข่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำให้มันมีขนาดเล็กลงกว่านี้ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะใส่ให้เต็มหลุมของกระทะเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่ผู้ใหญ่ที่รับประทานนะครับ ตอนนี้ทำการใส่ซอสฝาเขียวลงไปแล้ว จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน หรือเราอาจจะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเพิ่มก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหอยซอสหอยนางรมนะครับ หรือน้ำมันพืชหรือเนยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราบอกเลยว่าเราใช้ส่วนผสมเพียงเท่านี้ เพราะเราจะไม่ใช้น้ำมันในการทำข้าวจี่ของเรานะครับ ตัวนี้ก็ทำการคลุกเคล้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นสูตรที่เราตั้งขึ้นเองนะครับ ว่าเป็นข้าวจี่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเราใส่สาหร่ายนั่นเอง เราก็เลยอยากให้มันออกในแนวอินเตอร์นิดนึง ก็เลยตั้งชื่อมันว่าข้าวจี่ญี่ปุ่นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการโรยสาหร่าย เพื่อที่จะให้มันได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันมากขึ้น หรือบางคนจะโรยตอนที่ทำการทอดแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้เราทำการผสมลงไปบางส่วนนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราจะไปโรยบริเวณหน้าของข้าวจี่นะครับ เวลาที่เราทอด ตอนนี้คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน แล้วเราก็จะตักใส่กระทะสี่หลุมของเรา ใช้ให้คุ้มนะครับ เพราะเราซื้อมาจาก TikTok ตอนนี้ใช้เกือบทุกวันเลยนะครับ หาเมนูมาทำนะครับ และแล้วก็ทำการบรรจงนะครับ ทำให้มันเต็มหลุม ให้มันออกมาเป็นวงกลมเวลาที่เราทำการจี่หรือทำการทอดเสร็จแล้ว คุณผู้ชมว่าน่ากินไหมนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นรูปร่างหน้าตา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเมื่อเราเอาไปตั้งไฟแล้วก็มันสุก เราก็จะเห็นว่า หน้าตามันน่ารับประทานทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่มส่วนผสมลงไปให้เต็ม กระทะตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะล้นนิดนึงไม่ค่อยมีศิลปะ ในการทำเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชมครับอย่าว่ากันนะครับ แต่รับรองอร่อยแน่นอน ก็ใครชอบชิ้นใหญ่ก็ทำใหญ่ๆได้นะครับ ใครชอบชิ้นหนาๆก็ทำชิ้นหนาๆส่วนใครชอบบางกว่านี้ก็สามารถทำชิ้นบางๆได้นะครับ ตามลักษณะของกระทะที่เรามี ตอนนี้เราใช้กระทะทั้งหมด 4 หลุม เราก็จะได้ทั้งหมด 4 ก้อน ตอนนี้ก็ทำการแบ่งเพื่อให้มันลง หลุมได้พอดีนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆให้เต็ม ตอนนี้จะเห็นว่ามันก็จะเห็นความเหลืองของไข่ที่ผสมกับข้าวนะครับ แล้วก็จะ มีส่วนผสมของ สาหร่ายอบกรอบ เพื่อเพิ่มรสชาติทางอาหาร ใครที่ไม่อยากรับประทานน้ำมัน ในช่วงนี้ก็สามารถทำเมนูแบบนี้ได้ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับคุณผู้ชม อีกสักครู่หนึ่งเราจะเอาไปตั้ง เตาของเราเพื่อที่จะให้มันสุกนั่นเอง คุณผู้ชมรอติดตามให้จบคลิปนะครับ <laughs> ว่ารูปร่างหน้าตามันจะออกมาแบบไหน อันนี้ก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ คิดอะไรได้ก็ทำเลยครับคุณผู้ชม หาอะไรเพื่อมาหลอกให้ตัวเอง ได้ทานข้าวให้มันอร่อยขึ้นนะครับ ตอนนี้ได้ทำการ โรยด้วย สาหร่ายอบกรอบ นี่เป็นสาหร่ายอบกรอบจากต่างประเทศนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่า มันถนัดและก็กินคนเดียว เอาละทีนี้ก็ทำการนำไปตั้งที่เตาแก๊สของเรา และก็ทำการเปิดไฟอ่อนๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันสุกเรื่อยๆ อีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าตานะครับ นี่ไงนะครับ ตอนนี้เราเริ่มกลับด้านแล้วนะครับ เป็นเอาอีกด้านหนึ่งลงไปนะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะน่ากิน ในช่วงนี้ใครอยากโรยด้วยสาหร่ายเพิ่มอีกก็ได้นะครับ หรือสามารถที่จะแต่งหน้าด้วยอย่างอื่นก็ได้ เพื่อให้เด็กๆนั้น อยากรับประทานอาหาร ตอนนี้ แบบนี้ก็น่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ สามารถทำได้ง่ายๆ หลังจากนั้นเมื่อสุกแล้วเราจะเอาไป เทใส่จานนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะ นำไปทานข้าวเช้าต่อไปนี่คือหน้าตา ของข้าวจี่ญี่ปุ่นสูตรคนอีสานนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะตั้งชื่อว่าอะไรก็สุดแต่คุณผู้ชมนะครับแต่ผมตั้งชื่อว่าข้าวจี่ญี่ปุ่นสูตรคนอีสานนะครับคุณผู้ชมครับตั้งให้เก๋ไก๋สไลเดอร์ไปอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับแต่น่าเสียดายที่คุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพตอนเรากินนะครับนี่อร่อยมากเลยนะครับมันอาจจะไม่สุภาพนิดนึงก็เลยให้คุณผู้ชมได้ ดูภาพเอานะครับส่วนผมนั้นชิมแล้วครับอร่อยนะครับจะจิ้มน้ำ ซอสอีกก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ แล้วแต่เราชอบไปแล้วครับขอบคุณครับ